พี่ไปอนุสาวรีย์ครับ
ครับผมได้เลยครับ
ไปเลยลุย ผมเป็นคนที่ชอบการนั่งรถตุ๊กๆเป็นพิเศษเลยนะครับถ้าสังเกตนักท่องเที่ยวต่างชาติเวลามาเมืองไทยเมื่อก่อนนะก่อนช่วงโควิดอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบนั่งรถตุ๊กๆกันผมว่าชอบเหมือนผมอะ feeling มันคือเหมือนรถเปิดประทุนมันได้บรรยากาศแบบโอ้โห ลมเย็นๆได้บรรยากาศแบบ เนี่ยไม่ต้องมีกระจกมากั้นแต่ว่าอย่าไปนั่งตอนกลางวันนะเพราะกลางวันมันจะร้อนนั่งตอนเย็นๆแบบนี้ โคตรสดชื่นเลยโคตรมีความสุขเลยเนี่ยฮะตอนนี้เรามาถึง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วครับ ในกรุงเทพมหานครนะครับเมืองหลวงของประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะมีที่ท่องเที่ยวเยอะมากครับแต่ถ้าถามว่าจุดศูนย์กลางของกรุงเทพมหานครอยู่ที่ไหนนะฮะผมให้ที่นี่เลยครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิฮะที่นี่มันเหมือนกับเป็นหับที่เราเลือกได้ในการเดินทางไปที่ต่างๆรอบเมืองหลวงของเราเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกพี่วินมอเตอร์ไซค์รถตุ๊กตุ๊กรถเมล์รถแท็กซี่หรือว่าจะเป็นรถตู้อะไรอย่างเงี้ยฮะในการเดินทางไปที่ต่างๆเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะไปแบบไหนส่วนรอบๆอนุสาวรีย์นะฮะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่ามีอะไรบ้างไปกันเลยฮะ และนี่ครับคือการเดินทางโดยรถ
พี่พี่ข้างหลัง ข้างหลังเลย
อ๋อแล้วพี่คนขับมานั่งตรงนี้โอ้ยไม่ไปนั่งตรงนู้นแล้ว เออตรงนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
การเดินทางรอบอนุสาวรีย์ครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์รถตุ๊กตุ๊กรถแท็กซี่รถเมล์หรือว่ารถตู้ขึ้นตรงนี้ได้หมดเลยครับสามารถไปทุกที่ได้ทั่วกรุงเทพง่ายไหมฮะง่ายมากครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่ารอบๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยนะฮะมีเกาะล้อมรอบอยู่สี่เกาะนะฮะแต่ว่าไม่ใช่เกาะที่มีน้ำนะเป็นเกาะที่เป็นชื่อถนนที่เรารู้จักกันก็คือเกาะพหลโยธินเกาะพญาไทเกาะดินแดงและเกาะราชวิถีครับ ถ้าสังเกตนะครับเขาจะมีการปรับภูมิทัศน์ฮะโดยการเพิ่มต้นไม้เพิ่มสีเขียวเพิ่มความชุ่มชื้นมากขึ้นคือตอนนี้บอกเลยฮะว่ามองไปเนี่ยสบายตามากครับ สวยจริงๆ พื้นเพเดิมของผมนะฮะเป็นคนฝั่งธนครับผมเกิดมากับวงเวียนใหญ่ฮะอย่างวงเวียนใหญ่เนี่ยชี้ช่องให้ผมได้เลยว่าไปดาวคะนองไปตลาดพลูไป สะพานพุทธไปตรงไหนเนี่ยผมบอกได้เลยว่ารูไหนไปไหนเหมือนอนุสาวรีย์แห่งเนี้ยครับถ้าเกิดไม่ใช่คนพื้นที่เนี่ย ยังไงก็ขับหลงทางยังไงก็งงแน่นอนวันนี้ผมจะพามาศึกษาดูว่าช่องราชวิถีช่องพญาไทช่องพหลโยธินดินแดงอะไรเนี่ย เป็นยังไงบ้างตรงไหนเป็นตรงไหนมีของกินอยู่ตรงไหนมากมายหรือว่าทางเท้าหรือว่าสะพานลอยตรงไหนที่แบบสวยงามแล้วผมจะพาไปดูว่าตอนนี้น่าท่องเที่ยวขนาดไหนครับ วันนี้ที่ผมพามาเดินเที่ยวชมที่นี่นะครับก็เพราะว่าอยากพามาดูความเจริญความน่าอยู่ของกทมครับเพราะหลายๆอย่างที่เคยชำรุดนะฮะมันได้รับการแก้ไขไปเยอะแล้วครับดูอย่างทางเท้านะฮะก็มีการปรับพื้นผิวให้เรียบขึ้นมีแผ่นทางเท้าคนพิการมีทางลาดเชื่อมต่อทางเดินกับทางเท้าได้อย่างสะดวกสบายและที่สำคัญครับมีความปลอดภัยมากขึ้นครับ ที่นี่เนี่ยนะครับที่มีรถเมล์หลายๆสายนะฮะรวมตัวกันอยู่เยอะที่สุดครับจะตามเกาะต่างๆนะฮะเขาจะมีรถเมล์สายนั้นสายนี้เพื่อแยกตัวไปตามทิศต่างๆของกรุงเทพมหานคร จำคำนี้ไว้เลยนะครับไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะฮะที่นี่คือจุดเริ่มต้นในการเชื่อมกรุงเทพทุกจุดไว้ด้วยกันครับ แม้กระทั่งหลักกิโลเมตรที่ศูนย์นะฮะก็ยังเริ่มต้นตรงนี้เลยครับตรงถนนพหลโยธินนะฮะในการเดินทางไปเชียงรายนะครับความยาวก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้ากิโลเมตรเศษๆก็คือเริ่มต้นที่นี่นี่เองครับ ที่ผมบอกนะครับว่าตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะฮะในการเดินทางไปที่ต่างๆ ตรงนี้นะครับเป็นป้ายเส้นทางเดินรถประจำทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปทั่วทุกที่ยกตัวอย่างเช่นนะครับผม search เอ่อสยามพารากอน นี่ฮะ ระยะทางแค่สองกิโลเมตรอ่ะ search อย่าง ไอคอนสยามบ้านผมครับฝั่งธนฮะไอไอคอนสยามห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมนึกบอกครับว่าตรงจุดนี้แหละอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี่แหละคือ จุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อไปยังกรุงเทพที่ต่างๆหลังจากวันนี้นะครับที่เราได้มาเดินรอบอนุสาวรีย์นะทำให้ผมเห็นเลยครับว่า เมืองของเราพัฒนาไปไกลมากจริงๆครับสมกับความตั้งใจของกรุงเทพมหานครนะฮะที่อยากให้เป็นคำว่ามหานครสีเขียวฮะสะดวกสบายผมเชื่อว่านะครับแนวทางในการพัฒนาหับเรื่องการเดินทางนะครับ อนาคตจะมีทุกจุดทั่วกรุงเทพและสะดวกสบายกว่านี้แน่นอนครับ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะเวลาถ้ามาอนุสาวรีย์นะครับสมัยวัยรุ่นเวลาเรามาเนี่ยวัยรุ่นจะต้องมากินนี่พวกก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับแต่มันไม่ใช่ชามละสามสิบ สี่สิบนะอนุสาวรีย์เสน่ห์ก็คือชามละสิบบาทสิบสองบาทอะไรประมาณเนี้ยแล้วเวลาวางกันแบบกองพะเนินอะโต๊ะไหนวางเยอะโคตรเท่บอกเลยแต่จริงๆมันน่าจะเป็นกุศโลบายเพราะว่า วางทีบางทีเป็นร้อยอะ กว่าจะอิ่มแต่ถ้าไปกินชามสามสิบ สี่สิบมันอิ่มแล้วแต่ไม่เป็นไรแลกกับความเท่เดี๋ยววันนี้เราไป ก๋วยเตี๋ยวเรือป่ายักษ์เดี๋ยวดูว่าจะแบบเป็นเหมือนเมื่อก่อนไหมไม่ได้มานานละไปฮะ โอ้โหพี่เอาเล็กตับตด
เฮ้ย
เฮ้ย
เล็กสดตับ
เล็กสดตับเฮ้ย
ถูกแล้ว
เฮ้ยตลกเก่าวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกชามสิบห้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ห้าชาม
เส้นอะไรครับ
เส้นเล็กปลาหมึกกรอบที่หนึ่งครับแมงกะพรุนที่หนึ่งครับ
ได้ครับ
ลูกชิ้นปลาไม่เอาพี่อันนี้พูดเฉยๆ
ไม่เอาครับ
มันน่ากินดีเหมือนกันพี่เนื้อน้ำตกผมว่าห้าชามไม่พอหรอกสิบชามดีกว่า
ได้ครับผม
เอามาสิบชามเลยพี่หมกเลยนะ
ได้ครับ
จัดไปครับพี่ มาอย่างรวดเร็วฮะแมงกะพรุนกับปลาหมึกกรอบ เอาละ ยอด โอ้โห นี่ มาแล้วครับผมสิบชามมัดเนื้อหมก เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ได้กินนานแล้ว ปกติคนที่เนี่ยพี่กินสถิติเยอะสุดชามขนาดนี้กินกี่ชามคนเดียว
คนไทยสิบห้าชาม
สิบห้าชาม อย่างแรกที่จะบอกเลยคือ เป็นรสชาติที่ไม่ต้องปรุง ขอบคุณครับ โอ้โหก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนื้อหมกคือหมายความว่าไม่สุกมากเนี่ยฮะเนื้อจะไม่สุกมากออกแดงๆนิดนึง ผมชอบแบบนี้แบบมีเดียมแร เรียกว่าคำหนึ่งก็ประมาณเนี่ยคำหนึ่งก็โอเคนะในราคานี้โอเคนะ โอ้โหสุดจริงๆฮะ วันนี้ผมกดก๋วยเตี๋ยวไปทั้งหมดสิบชามปลาหมึกกรอบสองแมงกะพรุนอีกหนึ่ง โอ้โหเดินแทบไม่ไหวนี่ฮะคือความสุขเวลาเราเดินเหนื่อยๆรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวของกินของหวานขนมทั่วรอบๆนี้เลยนะครับเลือกได้ตามอัธยาศัยเลย ตอนนี้อิ่มแล้วฮะไปคิดเงินกันดีกว่าครับ หลังจากที่พาทุกท่านนะฮะมาหวนรำลึกความหลังกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ วันนี้ผมมีความรู้สึกว่า มีความสุขและประทับใจมากฮะที่กรุงเทพมหานครของเราพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสัญจรเรื่องคมนาคมเรื่องทางเท้าเรื่องป้ายรถเมล์เรื่องความสะอาดโดยเฉพาะเรื่องต้นไม้สีเขียวอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าความตั้งใจของกรุงเทพมหานครที่อยากให้มีคำว่ามหานครสีเขียวสะดวกสบายเนี่ย ในอนาคตอันใกล้นี้ทำได้แน่นอนครับ หวังว่าต่อไปการคมนาคมการเดินทางจะสะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเป็นกำลังใจให้กรุงเทพกันนะฮะวันนี้ผมเดินทางมาด้วยรถตุ๊กๆแต่ขอกลับด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปที่ฝั่งธนบ้านผมครับวันนี้สวัสดีครับ